สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น เอ็ม ยู ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ ท่านผู้ฟังคะ น้ำตาลเทียมเป็นอย่างไร มีรสชาติหวานเหมือนน้ำตาลทั่วไปหรือไม่ กินแล้วจะมีอันตรายต่อร่างกายหรืออย่างไร ขอเชิญรับฟังคำตอบจาก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชนีคงคาฉุยฉาย อาจารย์ประจำสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
น้ำตาลเทียมเนี่ยนะคะที่เราเคยได้ยินเขาเรียกกันเนี่ยจริงๆแล้วมัน จะไม่ใช่น้ำตาลแต่จะเป็นสารเคมีชนิดอื่นที่มีคุณสมบัติคล้ายน้ำตาลคือว่าให้รสหวานเหมือนกันนะคะน้ำตาลเทียมเนี่ยอาจจะทำมาได้จาก หลายๆอย่างเป็นสารสังเคราะห์ก็มีสารที่สกัดจากธรรมชาติก็มีนะคะ ตัวที่เราคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกันดีก็อาจจะเป็นพวกแอสปาเทมนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้มีที่ใช้อยู่มากในผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆ แอสปาเทมเนี่ยจริงๆเป็นโปรตีนแต่ว่าเป็นโปรตีนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กแล้วก็ให้ความหวานเหมือนน้ำตาล สามารถที่จะถูกย่อยสลายในร่างกายของคนเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแอสปาเทมก็จะให้พลังงานแต่ว่าเนื่องจากแอสปาเทมเนี่ยหวานจัดมาก เวลาที่เราใช้ใส่ในอาหารเนี่ยเราก็ใช้ปริมาณน้อยก็เลยทำให้เป็น สารที่ให้พลังงานต่ำได้หรือว่าใช้เป็นน้ำตาลเทียมได้นะคะ นอกจากแอสปาเทมแล้วตัวที่เราอาจจะคุ้นเคยชื่อกันก็อาจจะเป็นพวกขันทศกรนะคะหรือว่าในชื่อทางการเนี่ยก็จะเรียกว่าแซคคาริน แซคคารินเนี่ยเป็นสารสังเคราะห์ ซึ่งมีมานานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยทีเดียว ตัวนี้ก็เป็นสารให้ความหวานหรือที่เรียกง่ายๆว่าน้ำตาลเทียมอีกตัวหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นชื่อกันอยู่นะคะ ส่วน สารสังเคราะห์ตัวอื่นๆก็เช่นพวกไซคลาเมตในตอนนี้ก็อาจจะมีพวกเอซิซัลเฟมเคที่เริ่มเริ่มเข้ามา มีที่ใช้ในบ้านเรานะคะ สารธรรมชาติตัวอื่นๆก็อาจจะมีพวกหญ้าหวานแล้วก็สารสกัดจากหญ้าหวานรวมทั้งสารสกัดจากพืชอื่นๆที่สามารถให้รสหวานได้เช่นเดียวกันด้วยจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือว่าเพื่อลดพลังงานที่เราจะได้จากน้ำตาลแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการลดโอกาสที่จะทำให้เกิดฟันผุเพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าการบริโภคน้ำตาลหรือว่าของหวานมากๆที่ทำจากน้ำตาลมากๆเนี่ยก็ทำให้เสี่ยงต่อการ ที่จะ